มาดูลูกนี้ครับ มาดักหลงไว้
มีด้วยเฮ้ย
<laughs> จริงเหรอ อ้าว นี่ นั่นไง ได้ปูด้วย โอ้อุ้ยโดนเนาะ
สองตัว
อุ้ย โอ้ตัวโตเลยครับ โอ้โหสองตัว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชแล้วก็พรานมิตรด้านหน้านะ ในพรานดักปูอีกแล้วนะวันนี้ <laughs> นี่ พิกัดหมายริมถนนเหมือนเดิมครับ หมายที่เรามา วาวาวันสองคลิปแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ คลิปนี้จะได้เรื่องหรือเปล่า <coughs> เป็นหวัดเพิ่งอาจจะหายดีนะครับ ก็ยังไม่ดีจริงหรอกยังเสียงยังเครือๆอยู่ แต่วันนี้ที่เรามาดักเนี่ย เราดักกลางวันเลยนะนายพราน <laughs>
เช้าเลย
ดักแต่เช้าเลยครับ ดักเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะกู้ช่วงเย็นนะนายพรานนะ
ช่วงเย็นๆนั่นแหละ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาดักรอน้ำใช่ไหม น้ำมันขึ้นสูงสุดตอน ช่วงประมาณเที่ยงอะเนาะ
น้ำขึ้นสูง
เขาเรียกว่าดักปูหัวน้ำขึ้นใช่ไหม รอบก็เหมือนเดิมครับ มาดักรอช่วงน้ำขึ้นเต็มที่ครับ วันนี้มันตกปฏิทินที่น้ำสูงมากๆในรอบปีอ่ะ ก็คลิปสองคลิปก่อนเราดักเย็นแล้วก็กู้เช้านะ คลิปนี้มากลางวันกันเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ หลอบปูเหรอ เอา ในพานเจอของดีครับ หลอบปูเหรอ <laughs> อ่ะไป เราถอยก็ ถอย
เลย อันนั้นรอบปัว
<laughs> พานมิตรบอกแล้วอ่ะ ลงคลิปไปหมายจะแตกใช่ไหม
แต่จริงๆ
<laughs> อ่ะก็แบ่งๆกันว่างครับ เราก็ ไปเจอรอบตรงไหนเราก็เว้นให้เขา โอเค เรียบร้อย มาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้นี่ไม่ใช่รอบคนอื่นนะ รอบเราเองใช่ไหม มาดักหลงไว้ครับ <laughs>
ตะกี้นี่รอบตัวเองมาเนี่ย
มาดักหลงไว้ <laughs> จริงเหรอ
มีด้วยเฮ้ย
อ้าวนี่
ใช่เลย
นั่นไงได้ปูด้วย แม็กมาดักหลงไว้ป่ะ
หนัก
ใช่ แต่ว่ารอบที่พันมิตรเจอน่ะรอบนั้นไม่ใช่รอบเราใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่
รอบของชาวบ้านเขานี่แหละครับที่มาดักไว้
เอ้เราไม่มีผูกเชือกขนาดนั้น
ดักทิ้งไว้อีก <laughs> อ้าว แม่หมานตั้งแต่มาดักเลยนะ แม็กดักไว้แล้วก็ เก็บหลงครับนี่ได้ตัวหนึ่งสวยเลย นับหนึ่งกันตั้งแต่ตอนดักแล้วนายพาน <laughs> ตอนแรกแม็กเดินมาเจอเอ้า รอบเขาดักไว้อีกแล้ว มองไปมองมาเอารอบเราเองนี่ว่า แม่ อ้าว ใส่เหยื่อด้วยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ โยนถ้ามันตำแหน่งไม่ดีก็ดึงขึ้นมาโยนใหม่ครับ เรียบร้อย <laughs> นี่ แม็กอยู่นี่นะ ก็ เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้เท่านี้ดีฝ่าครับเดี๋ยวไปดักกันให้ครบ ตัดคลิปไว้ที่ ปูตัวนี้กันแล้วกันนะนายพาน <laughs> แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นๆครับตอนมากู้ ก็มาครับ ได้เวลามา ยกรอบดูกันนะนี่ ดูครับลูกแรกเป็นยังไง ให้พันมิตรสาว มีป่ะ ฮะ โอ้ยลูกแรกก็โดนเลยครับเอา มาแล้วอย่างนี้ <laughs> นี่น้ำมันขึ้นมาตั้งเยอะเนาะจากที่มาดักอ่ะ บวกละหนึ่ง ก่อนหน้านี้เรามีตุนเมื่อเช้าตวงแล้วเนาะ งัดแข็งอ่ะ
แข็งเลย
ติดใบพัดเปล่าใบพาย มาแล้วครับ เช้าตัวหนึ่ง เย็นตัวหนึ่งก็เป็นสองแล้วนะนายพราน <laughs> ดูที่รอบนี้นะครับ โอ้อุ้ยโดนเนาะ
สองตัวพุ่น
อุ้ย โอ้ตัวโตเลยครับ นี่ โอ้โหสองตัวใหญ่ๆเลยนายพราน ดูสิครับไซส์ โอ้โหเบลเลอร์เลยนะสองตัวเนี่ยอันไหนยกไอ้ท้องให้ดูหน่อยพลิกท้องให้ดูหน่อย นี่อ่ะครับโอ้ยดูท้องเหลืองเลยอ่ะ แน่นมากนี่ดูโอ้โห เอา กลางวันก็ยังได้เรื่องนะนายพราน <laughs> ไปครับ นี่คลิปนี้นี่ดักกลางวันนะครับ กลางวันแสกๆเลย
บอก
<laughs> โอ้สองตัวนี้งามๆครับชื่นใจเลย
รีบลงจับเลย
ออกมา ไป
อย่าไปลงอย่างนี้
<laughs> ไม่ค่อยอยากจะลงนะ
ดีแล้วผมไปแล้ว ทิ้ง
ไปเรียบร้อยครับไปกันต่อ มาดูลูกของแม็กบ้างครับ โดนปะโอ้โดนนู่นไง อ้าว อีกหนึ่งครับ ลูกไหนที่ยกแล้วไม่ได้ตัวเนี่ยเราก็จะตัดออกข้ามๆไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นลูกที่ได้ตัวไว้ก่อน <laughs> โอ้ตัวนี้ก็ไม่เล็กครับนี่
ให้เข้ากันเดี๋ยวใหญ่ก็ได้นะ
โตอยู่นี่
โตอยู่
แม่ปูริมถนน กลางวันก็ยังเอาเรื่องนะนายพราน
เป็นลง ไป
เอา
เยอะหน่อยนะ
ก็ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 4-5 ตัวแล้วนายพราน โอ้ยไซส์สวยๆจริงๆครับ ใบไม้เริ่มไม่พอเนาะ <laughs> อ่ะใส่ใบไม้เพิ่มหน่อยครับ
เดี๋ยวเอาไป
ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนายพราน <laughs> ตรงสะพานพอดีเลยครับ เรียบร้อย มีไหม อ่ะยกเลย
ไม่มี
มีป่ะ ไปโดนอีกแล้วครับ <laughs> มาอีกหนึ่ง เฮ้ย นี่ ก็ยังโดนนะ อ้าว มาดูของแม็กนะ มีเปล่า โอ้โดนอีก กี่ตัว ตัวเดียวนะครับเอา ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย6 7 8ไปแล้วมั้งเนาะในพันเนาะ
ไม่ได้นับ
<laughs> พอตัวเข้าทีหน่อยก็จะไม่ค่อยได้นับกันแล้วครับ จุดนี้นะที่แม็กลืมรอบทิ้งไว้แล้วได้ตัวหนึ่งเมื่อเช้าที่มาดักอะครับ ดักซ้ำมาอีก ได้ไหม ไม่ได้แล้วครับรอบเย็น แม็กบอกว่ายังไม่ทันยกก็เห็นตัวแล้วนะครับ ไหนอ่ะอุ้ยเหลืองครึ่งครึ่งครึ่งอยู่เลย
อุบไปแล้วมั้ง
โอ้ยเหยื่อหายไปเลยอ่ะ
อุบไปแล้ว
นะ
มีฟัง
ลองค่อยๆยกขึ้นมา แต่กินเหยื่อหายไปเลยครับ นี่มีจริง อุ้ยตัวใหญ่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  นี่อ่ะ อ้าวหายหันท้องให้ดูเลย นี่ครับด้านท้องโอ้โหนั่นเป๊ะเลยนี่ แม่อ่ะขึ้นครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง โอ้โห แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ดักแบบนี้ได้ทุกวันนะครับ ปูเนี่ยไม่ใช่มาดักแล้วมันจะได้ตลอดมันต้องเช็คน้ำเนาะ ว่าน้ำดันขึ้นสุดลงสุดตอนไหนวันไหนนะครับ ตกวันที่เรามาดักเนี่ยเป็นตกวันที่ น้ำเดินเขาเรียกน้ำเดินน้ำจะขึ้นสุดลงสุด ปูถึงจะเข้ามาครับ แม็กบอกเห็นตัวอีกแล้วครับ อยากเห็นตอนมันอยู่ในน้ำไง
เห็นมันใจ
เดี๋ยวนะ อยู่ป่ะมันหลบยัง
กำลังหลบแล้ว
อ๋อยังไม่เห็นเลยอะ แต่ว่าถ้าเวลามากู้เนี่ยแล้วกลางรอบเหยื่อหายเนี่ยก็มีลุ้นแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยว
นี่
โอ้โหสองตัว
มีไฟอ่ะ
นี่ โอ้หันอีกข้างหนึ่งไหมอันนั้นหันท้องมา นี่ครับ สองตัวที่สวยเลย โหเด็ดจริงๆครับ มาแหม ว่าจะหมานแต่กลางคืนก็ไม่ใช่ครับกลางวันก็หมานนะนายพราน
ใหญ่ดีวะใหญ่ใหญ่
ถ่ายมุมไกลๆบ้างฮะ มีไหม ไม่ได้เหรอ แต่เหยื่อหายเนี่ย โอ้ยออกครับแสดงว่า ออกไปแล้วรอบนี้ มีรูขาดป่ะ
มันที่หายังไม่เจอเลยเนี่ย
โอ้ยแสดงว่าออกได้ครับรอบนี้ ลูกมันเล็กเลยเนาะ เหยื่อหายเนี่ยปูกินแน่ครับ อ่ะไปกันต่อ แม็กได้ไหม ก็ยังได้อยู่นะ อันนี้ตัวย่อมหน่อยเนาะ อีกหนึ่ง <laughs> นี่ไง นี่ มาต่อที่ลูกของแม็กนะ
อืม
มีเหรอ เอา โอ้อีกหนึ่งตัวครับสวย <laughs> ไม่ออกนะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับ ถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ในพานว่าเหยื่อหายเหรอ เหยื่อหายก็มีลุ้นครับ
แต่มันไม่ออกนะ
ถ้ามันไม่ออกใช่ไหม <laughs> เห็นรอบเลยเหรอ
มองเห็นรอบแต่ไม่เห็นตัวมัน
อ่ะมาลุ้นด้วยกันครับรอบสุดท้ายละ ค่อยๆยกขึ้นมา อยู่เปล่าโอ้โดนนี่ แม่ โอเค รอบเนี่ย26ลูกเหมือนเดิมนะนายพาน เดี๋ยวกลับไปสรุปกันที่บ้านครับว่าได้ ให้รถผ่านก่อนนะ ไปสรุปกันที่บ้านว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวครับคลิปนี้ ก็มาดูนะครับ การดักปูกลางวันคลิปนี้นี่ เป็นการซ้ำรอบ3แล้วนะได้กี่ตัว ยายนับแล้วนะครับ1
สอง
2เนาะ
จ้ะ
เราน็อกน้ำแข็งมาเรียบร้อยครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่เลยยาย
สามสี่
3 4กัดกันติดโดเลยนะ <laughs> แม่ดักกลางวันนี่ไซส์ก็โตๆดีครับ
ห้า
5นะ
หก
6ครั้งที่แล้วเนี่ยรอบแรกได้9ตัวรอบ2ได้10ตัวนะครับ
เจ็ด
รอบนี้7แล้ว
แปด
8แล้ว
เก้า
9แล้วนะ
10
10ครับ โอ้แสดงว่ามากกว่า10แล้วนี่
11
11ครับ
12
12แล้วโอ้โหตัวนี้ใหญ่
13
13นะ โอ้ยังไม่หมดด้วยครับ
14หมดแล้วจ้ะ
14ได้กี่ตัว
14ตัวจ้ะ
14ตัวนะยาย
จ้ะ
ขนาดซ้ำรอบ3กลางวันแสกๆเลยนะยาย
จ้ะ
ยังโดน14ตัวเนาะ แต่ว่ามันเป็นช่วงน้ำเดินพอดีครับน้ำขึ้นสุดลงสุดเนี่ย ดักปูจะเก่งนะ นี่ โอ้โห แบบนี้ถือว่าสุดยอดแห่งความพีคเลยครับ นี่แล้วใหญ่ๆก็ระดับนี้อะยายเนาะ
จ้ะ
ดูโอ้โหแน่นตึบเลยนี่กระจายออกมาให้ดูอีกสักรอบนึงนะครับนี่ อย่างว้าวเลย <laughs> อ่ะ เห็นชัดๆกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าครัวกันครับวันนี้ ก็มานะครับคุณยายยิ้มรอแล้วนะ วันนี้จะทำเมนูอะไรครับยาย
แกงส้มปูดำก็หน่อไม้เปรี้ยวจ้ะ
แกงส้มปูทะเลหน่อไม้ดองเนาะ
จ้ะ
อ่ะ เริ่มจากก่อเตาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำใช่ไหมยาย
จ้ะ
เราจะละลายน้ำพริกแกงส้มก่อนเนาะ
จ้ะ
แกงส้มทางตราดบ้านเราทางนี้เนี่ย เราจะไม่ใส่กะปิแยกเหมือนทางใต้นะยายนะ
จ้ะ
กะปิเนี่ยเราจะตำรวมไปกับเครื่องแกงเลยใช่ไหม
จ้ะ
เห็นแกงส้มทางใต้เนี่ยเขาจะมีใส่กะปิแยกไปหน่อยด้วยครับ แต่ทางตราดเนี่ย กะปิจะอยู่ในน้ำพริกแกงพร้อมเลย เห็นแกงหลายๆรอบเนี่ยแล้วมีพี่ๆน้องๆนะทางใต้ชอบทักว่า แกงส้มบ้านช่างไม่ใส่กะปิเหรอก็อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งแกงส้มบ้านเราเนี่ย เครื่องแกงเราจะไม่ใส่ขมิ้นนะยายนะ
จ้ะ
จะเป็น แดงส้มไปเลยครับจะไม่ออกเหลืองเหมือนทางใต้ ละลายเครื่องแกงส้มแบบนี้แล้วเนี่ย ยายก็จะใส่เกลือนำไปก่อนเลยใช่ไหม
จ้ะ
ปูยายแบ่งมาแกงส้มก็ จะสับเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มันแน่นมากครับมันก็จะมีมันให้ด้วยแบบนี้เนี่ย มีตัวหนึ่งมีไข่ล่ำๆครับผม น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปูนะยาย
จ้ะ
ปูทะเลหามาเองแบบนี้สุดยอดอยู่แล้วครับ ส่วนข้างๆเขาตัดไม้นะเสียงเครื่องตัดไม้จะดังหน่อยครับ ใส่ปูเสร็จแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองนะยาย
จ้ะ
ใส่หน่อไม้เยอะๆอร่อยครับ <laughs> เต็มกระทะเลยนะยายนะ
จ้ะ หน่อไม้เยอะ
<laughs> นี่จากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้รอให้เดือดใช่ไหมยาย
จ้ะ
พอเดือดแบบนี้แล้วยายจะทำไงต่อครับ
ใส่มันปูจ้ะ
อ่ะใส่เลย ใส่ทีหลังแล้วมันจะได้ไม่สุกเยอะนะยาย
จ้ะ
<laughs> เด็ดครับมันปูนี่ จากนั้นก็เริ่มปรุงรสนะยาย
จ้ะ
ใส่
ราชาชูรสจ้ะ
ราชาชูรสครับ แล้วก็ต้องตามด้วย
รสราชาจ้ะ
นี่สปอนเซอร์ใจดีของเราเอง
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาล ตัดให้ออกหวานนิดๆนะยายนะ
จ้ะ
<laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้คือ
มะขามเปียกจ้ะ
เป็น ความเปรี้ยวหลักที่ทางนี้นิยมใช้เลยเนาะเปรี้ยวกับน้ำมะขามเปียกนะยาย
จ้ะ จ้ะ
แต่อย่างเปรี้ยวกับอย่างอื่นก็มีบ้านเราเนี่ยก็ ใบชะมวงเนาะ
จ้ะ
ใบสันดาน แล้วก็พวกส้มไอ อะไรเขาคันอะไรเงี้ยนะ
ต้ม จ้ะ
ที่เป็นความเปรี้ยวพื้นบ้านครับ หลายๆส้ม <laughs> อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้แต่มะขามเปียกเนี่ยจะใช้บ่อยหน่อยเนาะ
จ้ะ
อีกอย่างหนึ่งที่หอมๆก็ส้มละกำนะยาย
จ้ะ
ยายลองชิมดูนะครับ ใช้ได้ไหม
ได้แล้วคุณ
ได้แล้วเหรอ
จ้ะ
อร่อยแล้วเหรอ
จ้ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเหรอ
ไม่
<laughs> เสร็จแล้วยกนะครับนี่ร้อนๆเลย แกงส้มปูทะเลหน่อไม้ดอง คนชิมมาแล้วนะ นี่ปูชิ้นใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ น้ำแล้วก็หน่อไม้ดองเหรอ
ค่ะ
คือสาวหนองคายเนี่ย ก็เพิ่งกลับมาจาก ดักปูใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวดูนะครับว่าช่องสาวหนองคายก็จะได้กี่ตัว <laughs> ดักกลางวันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยไปดักตอนประมาณสัก 7-8 โมงเช้าเลยเนาะ เพิ่งจะกลับมาครับ
อืม
เอาหน่อไม้ก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
ร้อนๆนะครับทำกินเช้าๆเนี่ย
อือหือ
ร้อน
อืม
<laughs> ยายสอนไม่เคยจำนะ <laughs>
อืม อร่อยมาก
ซดน้ำแกงส้มเช้าๆเนี่ยชื่นใจเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นวงเป็นหวัดเนี่ยหายคล่องคอครับ
อือหือ
ขาดอะไร ขาดปู
ปู
<laughs> ขาดไม่ได้ด้วยนะ เอา เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
อือหือ ร้อน
ร้อน <laughs>
อือหือ
เป็นไง
หวานมากอร่อย
หวานมากนะมันสดนะครับทำจากปูเป็นๆน่ะ อ่ะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเช้ากันดีกว่าเนาะให้เปียวปิดคลิปนะครับ ไอตัวเล็กข้างหลังก็จะทำเสียงรบกวนหน่อยนะหน่อยเสื้อดำน่ะ <laughs>
ค่ะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายยายมีเมนูแถมใช่ไหม อ่ะดูหน่อยครับ ไหน ว้าวดูครับโอ้โห เมนูนี้ถึงเด็ดนะยาย แหม สุดๆครับปูทะเลนึ่ง ถ้าต้องใช้เงินซื้อนี่เมนูนี้นี่ต้องเสียเงินเป็นพันเนาะนะยายเนาะ แม่ชื่นใจจริงครับที่เรายังหากินได้นะยาย ซื้อเขาก็แพงแน่ๆครับนี่ เต็มถาดเลย